ได้กลิ่นธูปนี่ไงห้องพี่โชคจุดธูปอยู่เนี่ย
แล้วแกก็จุดธูปยังไง
คุณพลเป็นสิ่งรถรถบรรทุกนะครับผม ก็
ก็เลยดมควันรถ
ในแต่ละวันก็ ท้ายรถก็จะขนพวกอ่ากระหล่ำปงกระหล่ำปีอะไรอะไรและข้างในก็มีต่างด้าวไปด้วยนะครับตลอด ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แซวแซว นอกถ้าถ้า
สมชาติยังไม่ได้ฟังที่คุณพลมาเล่าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ได้ ไม่ได้ฟังหนึ่งมันมันไม่ไม่ไม่ได้ฟัง
เธอมาช้า
ตอนนี้ดูแต่ข่าวแผ่นดินไหวเพราะกลัวตอนกลัวน้ำท่วมมากกว่าตอนนี้
เดี๋ยว ฟัง พี่ พี่ พี่สมชาติน่าจะ รู้เรื่องนี้แหละเพราะพี่สมชาติอยู่แถวบางบอนเรื่องนี้น่าจะดังอ่ะ วัดวัดกำพร้าน่ะวลียากุอ่ะ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะลองเล่าให้
ที่
หนึ่ง
อัครเดช
ว่า
เจ็ด
ฟังดิ
คนตายคนตายท้องกลมอ่ะ พี่สมชาติอยู่นี่น่าจะได้ยินสิดังจะตายเรื่องนี้ เข้าไปดูใน YouTube นี่ก็ พิมพ์เข้าไปวลียากุนี่ก็ขึ้นเลยแหละ
เขาให้เลขก็อ่ะอ้อมค้อมให้มันฟังเลย เขาให้เลข
อ่ะ
ก็คือ
แต่ตอนนี้สองแปดอ่ะอัน
บอกสั้นๆเลยคุณพลได้เลขหนึ่งเจ็ดมาจากอะไรครับผม
ก็คือมีอะไรอ่ะที่ว่าเขาถูกหวยกับวลียากุบ่อยๆเนี่ย เขาไปมีรายการหนึ่งเขาไปถ่ายทำเรื่องเนี้ย แล้วเขาก็เลยไปหยิบ เซียมซีครับหยิบเซียมซีมาเขาได้เลขหนึ่งเจ็ดมา
อืม
คือหนึ่งเจ็ดเนี่ยผมจะเล่นตอนนี้ก็คืออ่าผมจะเล่นเจ็ดศูนย์ผมจะเล่นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเพราะเล่นตามอายุเฉินหลงอายุเจ็ดสิบเอ็ดของบ้านดาราแค่นั้นเอง
เจ็ด ขอบคุณค่ะพี่เอ ฉันหลงเขาอายุเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่เจ็ดเมษาเนี่ย
แล้วแมวนางก็ แมวนางก็มีสิบเจ็ดตัว
เฉินหลงเกิดเจ็ดเมษาอายุเจ็ดสิบเอ็ด แต่ผมจะเล่นดักเจ็ดศูนย์ไง แล้วก็เจ็ดเอ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
จะตามสองงวดผมก็จะซื้อซื้อคฤหาสน์ซื้อบ้านอยู่ก็เนี่ยกากเกิดอย่างเงี้ยถ้าถูกแดดก็ไม่เข้าห้องนี้
ฉันเกิดหนึ่งเจ็ด อายุเอยเกิดวันที่สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดมาแน่
ขอให้มันออกอ่ะ
ผมเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
เอ้า
นะอ้าวเห็นไหมมีแต่เลขเจ็ดเลยวันเนี้ย
พี่โชคเกิดวันที่สามสิบเจ็ดเอ้า
มาแน่
<laughs>
ผลนอกโลก
เกิดวันที่ยี่ยี่สิบเจ็ด
เกิดสามเจ็ด
ไม่ไปวัดบ้านเด่นก่อสร้างเมื่อปีเกิดเป็นวัดเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
แม่กัลยาได้ดอกไม้เจ็ดดอก
ตอนนี้ ยอดคนดูเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ตอนนี้หนึ่งหกเจ็ดอ่ามีหนึ่งกับเจ็ด
คุณพลก็เจ็ด หกเจ็ดโอ้โหเจ็ดเอาแล้วว่างานนี้แม่ง
เขาว่าเลขอะไรนะที่ที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอะเลขอะไร
พี่เอ พี่เอมีหนึ่ง ป้ามีเจ็ดคุณพลมีเจ็ด
ผมดูท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบเขาจะบอกว่าเลขอะไรนะที่ไปไหนถ้าเจอหมายถึงมนุษย์ต่างดาว
โหมนุษย์ต่างดาวที่ใครได้เจอจริงๆนะแล้วได้สัมผัสแค่แค่จานบินมันที่เป็นโลหะก็บุญแล้วจริง
ก็เขาเขาที่ประเทศอิงแลนด์น่ะอังกฤษน่ะเขาเขาเขาเจอหยินหยางอ่ะหยินหยางอ่ะที่มันขึ้นไปที่ท้องท้องฟ้าน่ะ
เน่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  เน่เน่
เป็นรูปหยินหยางเลยอ่ะ
ๆพี่โชคพี่พี่โชคแกอยู่ในถ้ำนี่หว่า
มนุษย์ต่างดาวกับเลขหนึ่งเจ็ดเขาบอกหนึ่งเจ็ดเนี่ยแหละ
เอาคุณโชคคะ
ครับ
คุณโชคคะเขาเขาว่าถ้าถ้าทำสมาธิแล้วมีสมาธิดีๆจะสัมผัสกับ มนุษย์ต่างดาวได้ใช่ไหมคะเราพูดกัน
ได้ครับผมเจอตั้งแต่เด็กแล้วครับคุณเกษรตั้งแต่อายุประมาณหกขวบครับ
พี่โชคแล้วพูดอะไรเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดนะ
ผมได้เจอจานบินแล้วก็ได้เจอมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เกรสองสองตนครับผม
ค่ะ
แล้วก็เขาเขาลงมาให้มาคุยกับผมด้วยผมได้
โชค
ค่ะ
ยืนคุยกับมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ช่วงหนึ่งลองกอดเขาดูเขาก็จะไม่ให้กอดพอผมกอดเขาปุ๊บผมเหมือนโดนไฟช็อตอย่างแรงมาก แล้วก็สลบไปเลย
แล้วเมื่อกี้พูดอะไรหนึ่งเจ็ดอะพี่โชค
อืม
หนึ่งเจ็ด
เพราะว่าเพราะว่าต้องมีอ่า
อืม
สื่อด้วย สื่อด้วยจิตอะไรอย่างเงี้ย
กำลังสนใจเรื่องหนึ่งเจ็ดพี่โชคพูดให้จบสิ
ก็ต้องต้องสมาต้องมีสมาธิจิตดีครับ
หนึ่งเจ็ดคืออะไรเดี๋ยวลืมอีก
ค่ะเพราะว่าพวกมนุษย์ต่างดาวมันสื่อกันด้วยจิต
พี่โชคหนึ่งเจ็ดคืออะไร
มนุษย์ก็ได้
มันมันเป็นเลขที่อย่างนี้สมมุติว่าวันไหนน้องป้อมหรือใครขับรถไปเนี่ยก็ไปเจอรถทะเบียนหนึ่งเจ็ดเงี้ย
พลัง
ไปไหนต่อไหนก็เจอแต่เลขหนึ่งเจ็ดอะไรเงี้ยเขาบอกว่านั่นคือเหมือนเหมือนเข้าสู่ วงโคจรของมนุษย์ต่างดาว อันนี้เป็นเป็นคนในกลุ่มที่เขาเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวเขาว่าไว้นะครับ
อืม
ส่วนห้องเราเนี่ยเชื่อแต่มนุษย์ต่างดาว
อ้าวเมื่อกี้ผมจอดรถเติมน้ำมันก็จอดต่อท้ายทะเบียนเจ็ดหนึ่งศูนย์
คุณพลไปกินยาบ้างนะบางทีผมก็เห็นใจคุณพลนะนะช่วง
อ๋อ
<laughs> อย่ากินหมดนะเผื่อเผื่อคุณสมชาติด้วยนะ
ไอ้บ้า
<laughs>
แต่สมชาติด้วย
เอา เอาให้ป้อมเม็ดหนึ่งด้วยไอ้นี่ก็บ้าเจ็ดอยู่บน
เมื่อเมื่อกี้มีคนบอกว่าผู้จัดกินอะไรมา
มนุษย์ต่างดาวหนึ่ง
<laughs> กินอะไรมาเลยดีด
แล้วก็ดูพี่โชคแกเหมือนคนอื่นที่ไหนอยู่ในอยู่ในถ้ำตอนเนี้ย ค้างคาวบินว่อนเลยตอนนี้ เดี๋ยวสักพักแกก็จะกล้วยมาแดก
<laughs>
ค้างคาวกินกล้วย เดี๋ยวสักพักแกจะแปลงร่างเป็นอะไรค้างคาว
โอ้สวัสดีสองร้อยกว่ายุทธนะครับผมใครมีเรื่องผี ใครมี sixth sense สัมผัสพิเศษเห็นผีเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็บอกคุณเกสรก่อนชีวิตผมเคยเจอจานบินที่สีสันสวยงาม
ตอนนี้
เป็นโลหะที่ แทบไม่เคยเห็นบนโลกในปีนั้นนานแล้วตั้งแต่หลานผมเด็กๆไม่ต่ำกว่ายี่สิบเกือบยี่สิบปีได้แล้วแล้วก็
เดี๋ยวใช่ เดี๋ยว
มันลอยมาอยู่บนท้องฟ้าเหนือหาดบ้านเพนะครับสูงขึ้นไปก็ มองจากข้างล่างเนี่ยเหลือลำเล็กๆอ่ะเท่าประมาณกำปั้นน่ะ ประมาณสักไม่ต่ำกว่าเจ็ดหรือแปดลำ แล้วพวกเขาจะเป็นระเบียบเขาจะ แบบเรียงเรียงกันไปสองชั้น แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะ หายไปไหมอะไรไหมเขาก็ล่อนให้ดู วูบ ไปไปไปแบบ เป็นระเบียบเป็นระเบียบหมดเลยแล้วพอพอล่อนล่อนปุ๊บ
ใส่ เขาทะลุจิต
บทจะหายมองแป๊บเดียวไม่เจอแล้วมันหายวับหมดเลยมันเร็วมากครับ
คุณโชคด้วยหรือเปล่า
ไม่คุณเกสรเดี๋ยวว่าพี่โชคบ้าเลยนะผมก็เจอที่ผมเข้าห้องพี่โชคครั้งแรกเนี่ยก็เล่าเรื่องเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าบ้านะคะ
ผมเข้าห้องพี่โชค
อันนี้เขา
เน่เน่
ครั้งแรกผมก็เล่า
เขาเห็นหรือ
เน่เน่เน่
เรื่องเนี้ย
เปล่าเขา
ขึ้นมาคุยครับผมเชื่อคุณโนกิไหม
ไม่คุณโนกิที่ทำเสียงนี้หรือเปล่าพี่โชคเรื่องที่สุดใครจะบาดเจ็บครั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 บ
อ่ะเร็วขึ้นขึ้นมาเล่าประสบการณ์ ยู เอฟ โอ เอเลี่ยนให้ฟังหน่อย
ถ้าเขา
เคยเห็น
เขาบอกเคยเห็นผี
เชื่อไหม
เห็นไหมนั่นน่ะรูปผีนั่นน่ะ ยู เอฟ โอ ที่ไหนล่ะ
เขาบอกว่าเคยเห็นผีจะเชื่อไหมคะ
เอาผีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ผี
ไอ้นี่ก็อย่าเน้นคำนั้นบ่อยผีก็พูดเพราะๆช้า
คุณโนกิ
ผีค่ะ
กดขอขึ้นมาคุยกันเลยครับเชิญครับผมเชิญคุณโนกิแล้วอยากฟัง อยากฟังเรื่องผีจากคุณโนกิเอากดมาแล้วกดมาแล้ว
ๆคือมันเป็นอย่างนี้นะคะ อุ้ยแกมีหน้าสองหน้าซ้อนกันพี่โชค ฝาแฝด
หน้าดำ หน้าดำ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าคุณโนกิ
โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มาพร้อมเสียงช็อตช็อตด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
ลองขยับขยับหน่อยอย่าให้มันช็อตครับผม
ชัด ชัดไหมคะ
ดีแกไม่กินไม่อ่ะ
มันมันมีเสียงช็อตช็อตมาด้วยครับ
อ้าวเหรอ โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผีเป็นแบบไหน
ครับ
มีมีวันหนึ่งมันจะมีทามีวัด วัดแล้วทีนี้ ตรงที่พักอยู่ จะเป็น คอนโด แล้วทีนี้วัดจะอยู่ตรงกลางตรงวัดเนี่ยจะเดินผ่าน ผ่านไปตรง ห้างสรรพสินค้าได้
อือฮึ
วันนั้นประมาณเกือบ หกโมงเย็นหรือเกือบประมาณใกล้จะถึงทุ่มหนึ่ง เดินเข้าไปในวัด
ครับ
เดินคนเดียว
ไม่ไม่มันใกล้โทรศัพท์
ชัดไหมคะเสียงชัดไหมคะ
มันมีเสียงช็อตอยู่ ถอดสายอะไรก่อนได้ไหมชาร์จไฟอยู่หรือเปล่าครับถอดก่อนได้ไหม
เหรอเออทำไม
โอเค
อ่ะ
เยี่ยมเลยครับผม
ชัดชัดไหมคะ
เยี่ยมเลยครับ
โอเค
อ่ะคุยต่อได้ครับ
อ้าวเอาเล่าเล่าต่อเล่าต่อ เดินเข้าไปข้างในก็นัดกับเพื่อนนัดกับเพื่อนไว้เพื่อนบอกว่า
อ่ามีเสียง
เดี๋ยวตัวเอง
หวังว่าคงไม่ใช่คนนั้นที่เคยมาคุยนะครับ มีคนเคยเข้ามาคุยแล้ว
ไอ้ป้อมไม่อยู่นะไอ้ป้อมโง่ไม่อยู่
อ้าวเจ้าเจ้า คุณสมชาติบอกเหมือนเหมือนอะไรนะฮิปฮอปใช่ไหม
ฮิปฮอปไอ้ไอ้บิ๊ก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 สปอร์ตอะไรนะ
beatbox
บิ๊กอะไรบอทบิ๊กบ็อกบิ๊กบอสบิ๊กบอส
อ่าคุณโนกิครับช่วยลดเสียง
บิ๊กบ็อกเออ
อ้าวทำไมมีทำไมถึงมีเสียง ทำไมถึงมีเสียงอ่ะ
กลืนกลืนน้ำลายให้เรียบร้อยก่อนครับผม มันมีเสียงลมมีเสียงลมออก
ไอ้ป้อมไม่อยู่วันนั้นสนุก
อ่าโอเค
มา
หายแล้วครับ
อ๋อ
คุณพลก็อยู่วันนั้นน่ะ
เข้าใจละแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปิดปิดพัดลมเปิดแอร์ดีกว่าถ้างั้น
อ๋อได้ครับผม
อุ้ยเปิดแอร์ด้วยโชค
น่าจะเป็นเสียงพัดลมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดพัดลมแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าผมว่าไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับเข้าเข้าไปเข้าไปนั่งในตู้เย็นก็ได้ครับเย็นดีครับคุยคุยกับในตู้เย็นก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs>
จะเป็นการเอาเปรียบเพื่อนเกินไป <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
รอก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมค่อยเล่ามนุษย์ต่างดาวต่อ ให้พี่เขาเล่าก่อน
หมาเขาใส่รองเท้า
แต่ผมยังหาเมมอันนั้นไม่เจอนะผมยังหาเมมไม่เจอผมถ่ายไว้ด้วยคุณป้อม ผมใช้โนเกียที่เป็นปุ่มกด
สมชาติเธอเห็นน้องหมาเขาใส่ใส่รองเท้าไหมเขาเข้าไปตรวจคนอ่ะในตึกถล่มอ่ะ
ก็อุณหภูมิบางทีมันร้อนแล้วมันมันร้อนพื้นมันร้อนบางทีมันอมความร้อนแล้ว
ใส่รองเท้าด้วยนะ
อ๋อแต่นี่
แล้วมันหนักหัวมึงปะล่ะป้อม
ตอนตอนที่ผมเจอ จานบินที่หาดบ้านเพอะผมมีกล้องเลยมันเป็นกล้องกระป๋องนะเสียดายมาก
อย่าอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า
นะ
เล่าก่อนเล่าก่อนให้เล่าก่อน
มันจะพี่โซ่อย่าแทรกเขาสิเขาเล่าอยู่
อ่ะได้ครับได้ครับ
อยาก
เออได้เลยครับได้แล้วครับคุณโอเคครับครับครับได้อยากเล่าครับผมจัดเลย
อยากเล่าอยากเล่า อยากเล่า <chuckles> วันนั้นใช่ไหมอ่าพอดีนัดเพื่อนไว้ก็เลยไปนั่งรออยู่ในวัด ก็คิดว่าเป็นวัดคงไม่มีอะไรเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ที่ในวัดอ่าจะมีเขาเรียก อ่าอะไรนะเมรุใช่ไหมคะเมรุเผาศพ
ใช่ครับ
อ่าใช่อยู่ตรงอยู่ตรงใกล้ๆกันเพราะว่าวัดจะไม่ใช่วัดขนาดใหญ่เป็นวัดขนาดเล็ก
ใช่ครับ
ก็นั่งอยู่ บังเอิญตอนที่นั่ง เหมือนจะมียุงมากัดที่ขา ก็เลยตบยุงก้มตบตบยุงพอเงยหน้าขึ้นมามีผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนประมาณจะอายุประมาณสามสิบสี่สามสิบห้าแต่ตัวเขาอ่ะ จะพุพองเหมือนโดนไฟไหม้อะค่ะ
อืม
เหมือนโดนไฟไหม้โดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เดินมาเขาก็ถามว่า ทางที่จะออกไปวัดอะ ไปยังไง
ครับ
ก็เลยบอกว่าใจเราก็กลัวเนาะก็เห็นรูปร่างเขามันแบบ พุพองไปหมดแต่เราก็ใจแบบ ใจสงบอะ ก็เลยบอกว่า ก็มันมันจะยากอะไรก็เดินออกจากวัดไป แล้วก็มีทางเดินก็เดินตามทางนั้นไปก็บอกเขาอย่างนี้
อืม ครับ
เราก็หลังจากนั้นเราก็เราก็กลัวเนาะเราก็รีบอุ๊ยนั่งรอเพื่อนตรงนี้ไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แล้วล่ะ ก็เลยอยากจะเดินออกไปอีกอีกทางหนึ่งอะค่ะมันเป็นทางทะลุกัน
อืม
เดินพอเดินไป ไม่หันมองไม่อยากมองกลับหลังนะแต่เดินไปได้ประมาณห้าเก้าห้าเก้านี่แหละ ก็บอกว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะจะออกไปได้ไหมอะเขาจะรู้ทางไหม
ครับ
ก็เลยหันกลับมามอง หันหันกลับมามองกลัวว่าเขาจะไม่รู้ทางว่าทางที่ออกไปวัดไปทางไหน เริ่มเริ่มสงสัย ก็เลยหันกลับไปพอหันกลับไปเท่านั้นค่ะไม่มีร่างคนแล้วค่ะไม่มีอะไรเลยแล้วที่เราคุยด้วย
อืม
แล้วที่เราคุยด้วยอ่ะคือใคร <chuckles> เนี่ยค่ะถึงบอกว่า
ผี
คงเป็นผีแน่นอนคงไม่ใช่คนแล้วล่ะแต่ แต่เราก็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 บอกว่าถ้าไม่ใช่คนถ้าเป็นผีจริงๆก็จะทำบุญให้อ่าก็จะทำบุญไปให้ก็แล้วกัน
ใครแกว่งชิงช้าวะ
เสียง
ก็ไปคนละทางทางใครทางเรา
เสียงรถผม
อืมถ้ามาถ้ามาหาถ้าจะมาหลอก ค่ะ ถ้าถ้าจะถ้าถ้ามาดีก็อ่าเดี๋ยวจะอุทิศส่วนกุศลไปให
อื้ม
แต่ถ้ามาร้าย ก็ อืม ทำยังไงอะเราก็ไม่รู้เนาะทางร้ายเราก็คิดแต่ทางดีเราเป็นคนดีเราก็คิดแต่ทางดีเราไม่ไม่ไม่คิดทางร้ายไง
ครับ
ก็เลยคิดว่า ผีแน่นอนคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ
อืม
เพราะตรงที่ละอ่าที่วัดในวัดตรงนี้มันจะเป็นเป็นเมรุเผาศพแล้วก็เผาบ่อยด้วย
อืม
วัดตรงนี้อ่ะ อ่าถ้าทุกคนถ้าคนที่อยู่พัทยาจะรู้จากวัดหนองอ้อซึ่งวัดหนองอ้อ คือ คนในพัทยาที่เสียชีวิตหรือตายที่ที่ไม่มีญาติอะไรส่วนมากที่จะไปเผาที่วัดอ่าหนองอ้อ
ครับ อืม
วัดนี้ ส่วนมากจะเป็น มีหลายแบบอะ <laughs> ที่ถ้าถ้าเป็นที่แถวพัทยาจะมีหลายแบบที่คนตายหลายแบบตาย
อื ม
คือ เขาเรียกยังไงล่ะมันไม่เหมือนคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่รู้จักกันคนที่พัทยาจะมีทั้งคนจรคน อะไรอย่างเงี้ยที่ตายใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เอามาเผาที่นี่ ที่ที่ที่วัดในวัดนี้อะค่ะตอนนั้นวัดนี้ไม่ไม่ยังยังไม่เจริญแต่ตอนนี้วัดนี้สวยสวยมากไม่ไม่น่ากลัวแล้วแต่ตอนที่เจอตอนนั้นอะ
อื ม
คิดว่ายังไงก็ อืมใช่แน่นอนแล้วล่ะนี่แหละคือผีละ
ครับผม ครับ
เออส่งเดี๋ยวผมผม
อันนี้เชื่อเชื่อไหมคะเชื่อไหมคะ
<coughs> เดี๋ยวพี่โชคส่งใจใจเอ่อส่งใจส้มให้พี่โชคแล้วเคาะจอเคาะใจสงสารแกนะครับจริงๆผมก็ไม่อยากเคาะหรอกนะฮะ
อืม
ก็ช่วยช่วยแกหน่อยแล้วกัน ส่งใจส้มคอจอคอใจคนที่หลับก็ส่งให้แกมาสงสารสงสารแกนะครับ
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับคุณโนกิหรือว่าเจอครั้งเดียวครับ
แต่มีเมียมี
อืมอืม แล้วมีอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะเชิญเล่าให้ฟัง
มีมีครั้งที่สองอีกนะ ตอนนี้อันนี้เป็นที่อ่ามันจะเป็นโรงแรม
โรงแรมที่ไหนครับผมไม่ต้องพูดชื่อโรงแรมครับ
เป็นโรงแรมเราก็ไม่ โอเคได้ค่ะไม่ต้องพูดชื่อโรงแรมเนาะ โรงแรมก็อยู่ที่แถวพัทยาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นโรงแรมโรงแรมโรงแรมประมาณว่าคือโรงแรมเก่าเขาแล้วเขาให้คน คนเข้าเช่าเช่าพักได้อะค่ะ
อืม
แต่มันก็มีคงมีประวัติเพราะว่าเราตอนที่เราไปพักตอนที่เข้าไปพักเราไม่รู้ประวัติ
ครับ
แต่คนเก่าๆเขาบอกว่ามีคนคือฆ่าตัวตาย
โอ้อยู่ชั้นอะไรครับ
ในห้อง ในห้อง
ห้องนี้ชั้นอะไร
อยู่ชั้น ชั้นสี่
ครับผม
ตอนตอนที่พักอยู่อยู่ชั้นสี่นะคะ
โอ้โห
ครับ
โรงแรมสูงกันนะเนี่ย
ใช่สูงค่ะประมาณมีอยู่ประมาณอ่า เจ็ดชั้น
อืม
แล้ววันตอนที่นอนนอนอยู่ในในห้อง จะได้ยินเสียง เสียงคนเดินลงบันได
ครับ
ดังตัก ตัก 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 ประมาณทุกทุกครั้งเลยจะประมาณตีตีสอง
อืม
ประมาณตีสอง
แล้วโรงแรมนี้มีลิฟต์ไหมครับ
โรงแรมมีลิฟต์ค่ะ
ที่
มีลิฟต์ด้วย
นี่ถ้ารู้จักกันก่อนจะให้เปิดประตูออกไปบอกว่าเฮ้ย
แต่ตัว
เดินเสียงดังไม่ลงลิฟต์
คือออก นั่นแหละกำลังจะเล่าต่อ นั่นแหละกำลังจะเล่าต่อ
ครับ
กำลังจะเดินไปดูว่าอะใครทำไมไม่มีมารยาททำไมเดินเสียงดัง
อืม
จะออกไปบอกว่าให้เดินชะอ่าเสียงเบาๆหน่อย เพราะว่าที่นี่กำลังนอนอยู่ มันรบกวนเวลาเรานอน
อืม
พอเดินออกไปแค่นั้นนะคะ <chuckles> หาไม่เจอค่ะ <chuckles>
อื
หาคนไม่เจอ
ม
แต่เสียงแต่แต่ได้ยินเสียงแต่ได้ยินเสียงเดินเดินเดินลงบันได แล้วถ้าเป็นคนมันมันจะเป็นบันไดคล้ายๆบันไดหนีไฟ ถ้าคนเราปกติเขาจะไม่เดินมามาเดินตรงนี้เขาจะไปขึ้นลิฟต์กัน
อืม
เพื่อความรวดเร็วใช่ไหมคะ
ครับ
เพื่อความรวดเร็ว เขาจะต้องขึ้นขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์กัน ไม่มีใครที่จะมาเดินขึ้นจนถึงชั้นสี่หรือชั้นห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว จังหวะที่เขาเดิน วันนั้น วันนั้นคิด คือ คือ คือมันได้ยินหลายคืนอะ
ครับ
ก็เลยคืนนี้แหละ คืนนี้จะยังไงตั้งใจจะออกไปดูให้ได้ว่าใคร
อืม
ทำไมถึงต้องเดินแบบไม่มีมารยาท <chuckles> นะ พูดตรง
อืม
ๆ เดินแบบไม่มีมารยาท เดิน เดินเสียงดัง อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่เกรงใจเพื่อน เอาง่วงนอนแล้ว เล่า เล่าจน <chuckles> อาหลับ <chuckles>
เล่าต่อได้ครับ เล่าต่อได้
เคสของคนเคสคุณโนเคสคุณโนกิเนี่ยพี่โชค
ค่ะ
ครับ
ถ้าให้ถ้าใครที่เจอแบบเคสคุณโนกิเนี่ยขอกล้องวงจรปิดโรงแรมดูดีกว่า
อ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาติดรอบ
ืม
เขาเขาติดด้วยเขาติดดักซ้ายขวาบนล่างเลยเห็นแน่นอนใครอยู่หน้าห้องทักหมายถึงครั้งต่อไปนะครับ
อ่า
ขอดูดิ
อือ
ไม่ ไม่ต้องไปขอแล้วครับ มันไม่มีให้ดูเพราะว่ามัน มันวงจรมันปิดครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ วงจรมันปิด
คือคุณต้องไปขอกล้องวงจรเปิดครับ
ได้ได้ครับโอเคครับโอเคครับ
ถูก ถูกแล้วเพราะว่า <chuckles> เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นมันไม่มีกล้อง
อ๋อไม่น่าที่ตำรวจเขาแถลงข่าวว่าจับผู้ร้ายไม่ได้เพราะกล้องมันปิดอ๋
ไม่มีกล้อง <chuckles>
ใช่
อ
ใช่ค่ะ
ครับผมใช่
หาย
ใช่
ตำรวจก็ไม่ผิดอะเนอะ
ครับ ถ้าเกิดว่า
<chuckles>
อืม
เป็นกล้องวงจรเปิดเปิดปิดปิดก็จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับผม
เปิดไว้
อ๋อมันกล้องวงจรปิดมันปิดตลอดอ๋อโอ้ไม่น่าศาลถึงบอกยกฟ้องเพราะว่ามันมันกล้องมันปิดอะเนอะ
ครับครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับ
โอเค มีอีกนะเออมีอีกแต่
เอาฟังฟังมีอีกฟังครับผม
ไม่ ไม่เอาพอแล้ว เจอผีบ่อย แต่แต่ แต่ไม่ได้กลัวนะ
อ๋อ
ไม่ได้กลัว เพราะว่าคิดว่าเรา เขากำลังมาสื่ออะไรกับเรา แล้วเขาต้องการส่วนบุญกับเราหรือเปล่า เขาต้องการให้เราทำบุญให้เขาไหม ทำไมเขาถึงเลือกเรา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ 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 ไม่ได้กลัว เพราะว่าถ้ากลัวนี่คง คงไม่เดินออกจากห้องแล้วไปดูว่า อือ อ่า เป็นเสียงใครมาจากไหนอะไรยังไง
ผมผมจะแนะนำ
ถ้าเป็นผีจริง ๆ คะ
ผมจะแนะนำให้ว่าสำหรับคนที่กลัวผีนะ เวลาคุณเจอผีมาปรากฏตัวหรือมาคุยด้วยอะไร คุณก็ให้แบบหักมุมเลยหักมุม แทนที่จะกลัวมากเลยตอนแรกให้บอกว่า โอ้โหดีใจมากเลยกำลังเหงาอยู่พอดี ได้มาคุยกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันมาหลอกอีกไม่อยากให้มันเจออีก ชวนมันคุยตั้งแต่มืดยันฟ้าสางเลยนะครับ เข้าใจไหมพอมันจะไปจะไปอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อนคุยกันนานๆนะครับ เดี๋ยวผีก็จะเบื่อเองอ่ะ
ก็ร่างเขา ไม่เหมือน เหมือน เหมือนเคสที่อยู่ในวัดน่ะ ร่างอะมันไม่น่า
อืม
น่านั่งคุยด้วยนะ เป็นร่างแบบพุพองอะ เหมือนโดนไฟลวก เหมือนโดนไฟไหม้ ตั้งแต่เท้าจนถึงหัว อย่างเงี้ย หน้าเขาก็ล
อืม
เละเปื่อย อย่างเงี้ย เหมือนโดนไฟไหม้ ใครจะกล้าชวนนั่งล่ะ
อืมอืม
ไม่กล้าหรอก ก็มีแต่ในใจก็บอกรีบไปเหอะเนี่ย ทางนั้นแหละ <chuckles>
อืม
ไม่ประตูโรงแรมมันจะมีไอ้ที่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 มันเป็นดวงดวงตาที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่โชพี่โชแล้วถ้าส่องลงไปข้างนอกได้ไหมเหรอใช่ไหม
ตาแมว
อ๋อ
ประตูตาแมวอะ
อันนี้พูดถึงตอนที่อยู่ในวัด
ดู
อันนี้เป็นเป็นเรื่อง
อ๋อแล้วที่คอนโดอ่ะที่คอนโดอะดูตา
อ่า
พี่โชค
ที่
แมวเลย
ข่าวจริงข่าวปลอมเนี่ยเขาบอกว่าจะดับไฟพรุ่งนี้สามวันที่ที่
ที่คอน
เอ่อไฟฟ้านครหลวงอะ
ฮะ
ดับไฟสามวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย
ดับเพื่อ
จะดับเพื่ออะไร
ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอม
เออแล้ว ดับเป็นเขตหรือเปล่ามันก็ไม่เคยมีเตือนผมเหมือนกันเช่นเขตบางบอนจะดับตั้งแต่ตอนแปดโมงจนถึง
การไฟฟ้านครหลวงประกาศดับไฟสามวันกรุงเทพปริมณฑลหลายพื้นที่เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ
บ่ายสอง หลายพื้นที่ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกพื้นที่คุณป้อมไอ้ควาย
ไอ้ควายนี่เขาลงฉันก็อ่านตามเขาลงก็จะถึงถามว่ามันปลอมหรือจริง
ให้พี่โชคเช็คดิเพราะพี่โชคอยู่ในข่าวกรอง
น่าจะจริงเมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ดับดับไม่ได้หรอกครับ
เมื่อกี้ พีพี
โรงงานเยอะแยะ
ใช่ไหมคะ
พี พี ที วี เขาบอกมันจะมีหลายบางเขตที่เขาจะจะดับอยู่
ร้อนตายห่า
ใช่มันบางเขต
ร้อนตายเลยอย่างนั้นน่ะเขาก็ร้อนตายดิถ้าพัดลมพัดลม
มัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคุณอยู่ฟินแลนด์ฮะ
เอาพัดลมพัดลมไม่ได้เปิดเลยจะทำไงอ่ะเขาก็
ฮะ คุณอยู่ฟินแลนด์คุณเกี่ยวอะไรป้อม
ญาติฉันก็อยู่ที่นั่นน่ะเมืองไทยอ่ะ
เออ ก็ผมอยู่บางบอนเขาก็เตือนเป็นเขตเขตแปดโมงจนถึงบ่ายสาม
ร้อนตายอย่างนั้นน่ะ
ถ้าถ้าดับสามวันโรงงานเจ๊งแน่ครับ
แล้ว
ดับไม่ได้หรอก
ใช่แล้วถ้าเกิดรถไฟแล้วก็โทรส่งโทรศัพท์จะไปเสียบที่ไหนอ่ะ
ก็เสียบ้านคุณไงคุณป้อมที่ฟินแลนด์แหละ
ว่า
พี่พี่ครับ
เออพูด
ขอโทษนะครับพี่พี่
อ่ะคุณคุณปาล์มเขาอยากจะเล่าเรื่องนะครับเป็น
เอาคุณปาล์มเล่าเลยครับ